สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ จี ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเจลงจามเหล่าในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับข่าวสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันและรบกันเป็นประจำนะครับถึงมาในวันนี้ก็ทำให้ พี่น้องชาวพม่าและชาวกะเหรี่ยงนะครับได้รับผลกระทบเรื่องของการรบกันอย่างต่อเนื่องมีการหนีสงครามและหนีเข้าป่าและเข้าไปต่างจังหวัดทั่วไปนะครับเพราะว่าได้ทำให้พี่น้องประชาชนชาวพม่าในประเทศได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับเรื่องของทรัพย์สิน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นครับจะมาเสนอที่กองทัพกายได้ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันอย่างหนักนะครับเพราะว่าทางทหารพม่านั้นมีการดำเนินการต่อเนื่องนะครับเรื่องของการทุรบและการโจมตี ในวันนี้ก็เข้าไปถล่มหลายๆพื้นที่นะครับ ที่ในพื้นที่กองทัพไกลนะครับผมจะมาเสนอที่กองทัพไกลกันก่อนเพราะว่ามีสงครามใหญ่ที่กองทัพไกลกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับที่ในจังหวัดยินมาเป็นนะครับเพราะว่าเป็นในเขตสกายได้มีการปะทะกันกับกองทัพพม่าฝ่ายกองทัพพม่าไล่เสริมขบวนรถเข้ามาในพื้นที่ของยินมาปินก็ได้มีการสู้รบกันนะครับฝ่ายกองทัพพม่านั้นก็ได้พี่น้องประชาชนชาวบ้านยินมาปินและชาวในพื้นที่ของสกายเป็นจำนวนมากพี่น้องประชาชนก็เป็นคนได้ผลัดถิ่นและหนีบ้านเป็นคนได้บ้านทั้งนั้นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านเพราะว่าใกล้กับโครงการของจีนนักลงทุนต่างประเทศนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นเอานักลงทุนเป็นใหญ่และทำให้พี่น้องประชาชนไม่มีที่พักอาศัยและทำมาหากินในหมู่บ้านและในประเทศอย่างไทยนะครับนี่ครับการกระทำของทหารพม่าที่จะปราบปรามพี่น้องประชาชนพวกเดียวกันอยู่เป็นประจำนะครับที่จะพยายามที่ให้นักลงทุนและชาวจีนที่เป็นคนมีสีนะครับให้มาลงทุนอย่างต่อเนื่องไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้โครงการของจีนนั้นจะสังหารทันทีนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นได้สั่งการมาอย่างนั้นนะครับเรื่องของการปฏิบัติการของทหารพม่าก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะครับให้มาปราบปรามพี่น้องประชาชนหรือปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ นะครับแต่ฝ่าย พี ดี เอฟ ก็ปฏิบัติการอย่างเข้มแข็งนะครับที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนและป้องกันพี่น้องประชาชนให้ได้นะครับเพราะว่าทางพม่าจะพยายามปราบปรามพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจังหวัดที่ได้ลนมากที่สุดนะครับก็เป็นในพื้นที่จังหวัดคองอูก็เป็นในหมู่บ้าน ยากีตอใกล้หมู่บ้านการกีนะครับ ได้ถูกพม่าเผาบ้านไปหกสิบหลังนะครับในวันนี้รวมทั้งหมู่บ้านสวยเลลงมาทางอินมานะครับและบ้านแก่นทียากีตอที่ปานการนะครับก็ได้ถูกทางทหารพม่าเผาไผ่ทั้งหมดนะครับหมู่บ้านเป็นจำนวนมากเพราะว่าทำให้พี่น้องประชาชนจำนวน ห้าพัน กว่าคนได้ผลัดถิ่นและหนีบ้านเรือนและทิ้งบ้านเรือนและทิ้งทรัพย์สินให้พวกทหารพม่าเข้าไปรีดไถทั้งหมดนะครับไม่ว่าสัตว์เลี้ยงหรือเครื่องจักรต่างๆที่ข้างตามหมู่บ้านนะครับถูกทหารพม่ารีดไถไปหมดนะครับไม่ว่าหมู่บ้านใดที่ใกล้กับโครงการของจีนนั้นทหารพม่าจะพยายามปฏิบัติการและกวาดล้างพี่น้องประชาชนพวกมันนั่นเองนะครับ ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็พยายามปฏิบัติหน้าที่ที่จะป้องกันดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าได้ถูกทหารพม่ารังแกเพราะว่าในวันนี้มีการกวาดล้างพี่น้องประชาชนที่ใกล้โครงการของนักธุรกิจต่างๆนั้นจะมีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับไม่ว่าไร่และทรัพย์สินต่างๆที่ได้เสียไปให้พวกมันนะครับและฝ่ายกองทัพพม่าที่พยายามปราบปรามพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าเด็กเล็กผู้สูงอายุนะเห็นก็ยิงทิ้งไปหมดนะครับจะไม่เว้นหน้าใครนะครับ และฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็พยายามทำลายถนนและสายพานที่จะมีเส้นทางของกองทัพพม่าเข้ามาในพื้นที่และในหมู่บ้านนะครับแล้วรอซุ่มโจมตีทางทหารพม่านะครับฝ่ายพี่น้องประชาชนก็มาขอความช่วยเหลือทางกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ ให้เขาไปช่วยเหลือและและรอซุ่มโจมตีขบวนรถของทหารพม่าที่เข้ามาปราบปรามพี่น้องประชาชนในพื้นที่ยืนมาปินเป็นจำนวนมากเพราะว่าหลายๆหมู่บ้านได้รับผลกระทบและรับความเสียหายอย่างหนักนะครับนี่ครับการกระทำของทหารพม่าทำกับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีทางสู้นะครับไม่ว่าไม่มีความผิดใดๆก็โดนถูกจับไปนะครับฝ่ายกองทัพพม่านั้นจะจับพี่น้องประชาชนไปกล่าวหาความผิดพี่น้องประชาชนว่าเป็นกลุ่มกองกำลังป้องกันประชาชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นั่นอยู่เป็นประจำนะครับเรามาประเด็นที่สองนะครับที่รัฐกะเหรี่ยงกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ และ เค เอ็น ยู นะครับได้มีกองกำลัง KNDO นะครับสามกองกำลังได้ร่วมกันโจมตีฐานทัพของทหารพม่าตอนนี้ฝ่ายกองทัพพม่าได้มีทางอากาศเข้าไปถล่มในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่กอระเหล็กนั้นได้เป็นการสู้รบกันครั้งใหญ่นะครับในวันนี้เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าไม่พอใจที่ ทางสามกองกำลังร่วมกันโจมตีใส่กองทัพและฐานของกองทัพพม่าที่ได้เสียไปในวันนี้นะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้มีการใช้ทางอากาศเข้าไปถล่มกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ KNDO และ เค เอ็น ยู นะครับในวันนี้แล้วได้มีกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกลุ่มพิทักษ์กลุ่มประชาชนนะครับเข้าไปช่วยกองกำลังกะเหรี่ยง KNDO และกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับในวันนี้มีภายหลายๆกองกำลังเข้าไปถล่มฐานทัพพม่าเสียไปหลายแห่งนะครับที่กองทัพพม่าพยายามจะมาปักหลักตามบริเวณฐานของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับฝ่ายกองทัพพม่านั้นมาวางกองกำลังรอบๆฐานทัพของกะเหรี่ยงนะครับแต่ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงหลายๆกองกำลังนะครับได้ร่วมกันโจมตีฐานทัพพม่าทำให้ทหารพม่าเริ่มอยู่ยากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ได้ประสานงานกันไปทางทัพใหญ่ให้ขนทางอากาศมาถล่มอย่างต่อเนื่องนะครับแต่พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบและหนีเข้าป่าเข้าไปตามชายแดนและเข้าไปอาศัยอยู่ในป่านะครับ แล้วพี่น้องประชาชนที่หนีจากการสู้รบนั้นเข้าไปอาศัยในป่าที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักก็คืออาหารการกินไม่ได้นะครับไม่ได้กินบางคนก็ร้องบางคนก็หิวนะครับบางคนก็ระแวงเพราะว่าการหวาดกลัวของพี่น้องประชาชนนั้นที่ได้เข้าไปในป่านั้นไม่สามารถออกมาได้นะครับก็ได้มีพังกองทัพพม่าได้ยิงทางอากาศลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับนะครับการกระทำของกองทัพพม่าที่จะพยายามวางกองกำลังจุดต่างๆที่ใกล้เคียงกับฐานและค่ายของกองกำลังกะเหรี่ยงทุกกองกำลังในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนั้นพี่น้องประชาชนก็ไม่สามารถอยู่ได้นะครับก็มีการได้พี่น้องประชาชนได้ยิงพี่น้องประชาชนได้จับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีความผิดนะครับนี่ครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนจึงอยู่ไม่ได้ได้พากันหนีออกจากบ้านนะครับตอนนี้ก็เป็นในระหว่างการสู้รบและการยิงกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามยิงปืนคอและทางอากาศยิงมาอย่างต่อเนื่องทำให้พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงได้ผลัดถิ่นและหนีเข้าป่าไปเป็นจำนวนมากทั้งเด็กและผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในวันนี้นะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวที่อัปเดตมาใหม่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ